วันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ครับ วันนี้เลิกงานตั้งแต่บ่ายสาม โมงครับ <coughs> วันนี้ก็เลยออกมาเที่ยวเล่นครับ มากับนายสองครับ นายพรานเก่า เห็นปลาตรงนี้มีเล็กน้อยแกก็เลยใส่ สองติดเลยสอง <laughs> แกก็เลย ใส่ข่ายเลยครับ ข่ายปลาเล็กครับ ที่นี่ ชมบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ นี่เป็นเฮาส์ปลูกผักนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนครับ อุณหภูมิสูงสุดต่อวันก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบต้นๆครับ ช่วงเช้าๆก็อยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม องศา ครับ นี่เป็นนาข้าวครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ต้นไม้ใบไม้เริ่มบนเขาเริ่มเขียว ขจีครับ ดอกมงดอกไม้เริ่มร่วง ครับ บรรยากาศก็ถือว่าอุณหภูมิยัง สบายๆครับ ยังทำงาน ยังไม่ร้อนสักเท่าไหร่ ถือว่าอากาศดีครับช่วงนี้ ติดแล้วสอง
อืม
อืม ติดหลายตัวละ เห็นกระเดวกระเดวกระเดว
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
นายพรานเก่าครับ เดี๋ยวจะเย็นมาเอา
ไปช่วยผมด้วย แต่มันตกตรงนั้นดี
อืม มองเก่านั่นละสองเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตอนมากู้กันลงไล่เลย
อุ้ยไล่ไม่ได้นะขี้ไข่น้ำ
จะเอาอะไร
โยนไม้ให้มาให้หน่อย
ได้บ่
ไล่ไม่ได้ผมเคยไล่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ขี้ไข่น้ำมันติดไอ้น้ำ
โอ้ นี่เลยครับ อยู่เกาหลีนานไม่ได้นะครับ นี่ปลาเขาจะสูญพันธุ์
ฟันก็สุนไปแล้วฟัน
นายพรานเก่า
พูดเสียเลยพี่
<laughs> นายต้องรีบกลับบ้านนะ ไม่งั้นปลาก็หมดบ่อเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู
เนี่ยถ้าใส่ข้างบนนี่เหมาะเลย
นายพรานเก่าเราจะเจอกัน
เขาลักไปแล้วบ่
ใช่หรอ
เดี๋ยวไปนะ
นู่นครับ ได้แล้ว
ครับผมผมจะมาเก็บ
มาครับมาดูผล
ผมจะมาเก็บตะไคร้ครับเก็บม่องครับผม ผมใช้ไปสองชั่วโมงที่แล้วครับ เมื่อกี้ไปซี่เพชร
เอาไป
เดี๋ยวผมไปกลัวนะครับแล้วแต่ผมหูจัก
ระวังจระเข้ด้วยสอง
ผมไม่กลัวครับ ผมกลัวแต่ไม่กลัวไม่ได้ครับ
นาย นายโจรกระจอกอ่ะ เพราะว่าน้ำแค่นี้นายยัง <laughs> มาใส่ ดูครับ <laughs> ดูว่าจะได้ปลาเยอะปลา อะไรบ้าง อืม ดูโจรกระจอกแค่ไหนครับ น้ำแค่นี้ก็ยังมาใส่มง ใส่ข่าย รีบเดี๋ยวสองเด้อ
นี่ปลาเตียนดึกดักดึกดักเลย
อ้าวโดนไปแล้วหนึ่งตัว
เหลือหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
สองตัวสามตัว
บ่ต้องไรบ่ต้องไรเดี๋ยวขึ้นมานะพี่
ตัวครับ
ปลาเต้นตึงตังตึงตังเลยบ่เนี่ย
อืม
ได้สามตัวที่บ้านบ่
โอ้ยหลายกว่าสามตัว เดี๋ยววันที่เจอกันมันหนักก็นี่อีกคน นี่ปลาตัวเนี้ยเพราะวัน
เล่นแต่อาวุธหนักเว้ย
เนี่ยปลาหนัง
ปลาหนัง
สุดท้ายปลาเด็กไม่รู้เรียกเขาเรียกปลาอะไร
มามามาปลาอะไรก็เอาขึ้นมา นี่พอถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะเรียกตอมอมาเอานะครับ บักนี่คือปักสอง
บัดหน้ามึงบ่เอาถุงมานำเนาะ ใส่ดังใส่มอง
มันเป็นปลาซิวนี่หว่าสอง
ฮะ
ใช่ไหมไม่ใช่ปลากา
ปลาอยู่
ปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอืม
ซิวไง
ซิวใหญ่
มันกินนอนอยู่ ตอนมองมองตัวนี้บ่ฮ้อนคือมองเกาหลี
นี่เอิ้นกูมาปลดมอง
ที่ใดมองเกาหลีมากแค่นี้ สองหมื่นนึง
ป่าพอจิตตัวนึง
นี่ตัวมาไทยสามหมื่นนี่ขวดนี่
เฝ้าเฝ้า
จ้างเขาหิวมากนี่
บรรยากาศตอนเย็นๆครับ รับชมบรรยากาศตอน หลังเลิกงานพระอาทิตย์ตกดิน รับหลังเขาไปตะกี้เอง
เนี่ยข้อยมักบรรยากาศแบบ
อืม
ข้อยอยากอยู่บรรยากาศ
ภาคเหนือแล้ว
บ่แล้วอ้าย
อีสานมันไม่มี
บ้านเราแหม คือประเทศไทยอะข้อย
ก็นั่นแหละ
ข้อยมักบรรยากาศแบบนี้เนาะมันเงียบสงบแบบ
อืม ก็มีแต่ภาคเหนือนั่นแหละ
เงียบดี
อืม
ครับครับปลาอยู่ตัวยาวครับ
อีสานบ้านเองมันไม่มี
เดี๋ยววันอาทิตย์เจอครับวันอาทิตย์
โอ้ได้หลายเติบอยู่ ได้ปนอยู่
เนี่ยพี่น้อง ที่ผมว่าปลายังมันตัวยาวก็ยังปลา
ไหนไหนดูดิให้ผู้ชม
ก็ยังปลาห้ากล้วยนี่ไหม
ให้ผู้ชมดูดิเออ
ไหน
นี่นี่นี่วัน
ไปชิวเอาตัวนี่
บ่แม่นนี่แม่บ้านปลาหนังเดียววัน
โอ้ปลารดปลารด
ปลารด
บ่แม่น
ปลารดปลารดเกาหลี
อืมปลารดเกาหลีใต้
ปลาห้ากล้วยเฮาว่าน่ะ
นี่ปลารดเกาหลี
นี่ละน้ำหินน่ะหลายเด้นี่
นี่ครับ เออ
เออนั่นแหละ
นี่แหละเอาไปตกปลากานี่แหละไอ้ไม่ใช่
ทอด
นี่แหละ
เอาไปตกปลาเบสเนี่ย
<laughs> บ่โตแล้วที ครับ
โอ้หลายอยู่ครับ
อืม
พ่อจะทอดครับเมื่อกี้ชั่วโมงที่แล้วนี่นี่ปลานี่ก็คือ
อืมปลาซิว ดูความใหญ่ด้วยสอง นี่โอ
โอ
นะครับ
้ใหญ่กว่านิ้วอีกครับโอ้โหโอ้โหนี่นี่ครับ
้หนึ่งนิ้ว อันนี้ปลาซิวเอาโอ้ปลาขาวปลาขาวปลาขาว
นี่ปลาซิวอ้าวเลยครับ ปลาซิวอ้าวนั่นแหละ
นี่นี่ปลาขาวนี่ปลาขาวใช่
อืมปลาขาวนี่นี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยววันอาทิตย์ครับเจอกันครับวันอาทิตย์
อืม อืมดูดูนายพรานครับดูหน้านายพรานหล่อๆโอ้ได้เยอะอยู่หลายปลาอยู่
พอได้ทอดอยู่ครับ
โอ้ โอเคครับ
ครับ
บ้านหน้ามึงอย่าใส่สีแดงมาเด้อ มันเรียนมันเขาเห็นเบิดน่ะมึงไปขึ้นซอยใด
โอ้ยบ่ย่านเนาะกันเพราะว่ามันผ่านมาหลายแล้วนี่
หลุดไปแล้ว
มันมองสองเส้นดิแต่ว่ามองหกเจ็ดเส้นบ่ฮู้
เดี๋ยวรอบหน้ามาใส่ตรงนี้ สองนี่
ฮะก็นั่นแหละน้ำนิ่งๆ
ข้างหน้านี่ อืม
ที่มาใส่วันนั้นเสาร์น่ะ
บรรยากาศครับ
มันที่ไม่หยามจะเสา
อันนี้ไปทาง บ่อปลากาที่เราไปตกกันมาครับที่ผมทำคลิปให้ดู
ผมแม่นมันที่ไม่หยาม
บ่อใหญ่ๆ
เสามาใส่เมื่อคืน
เส้นนี้ก็มาจากข้างบนนั่นแหละครับหลังเขา นี่ครับ
นี่แล้วมัน
หากินจนกระจอกแถวเนาะแถวๆนี่
นี่ นี่นี่
<laughs> หนองน้ำครับ
ใส่ฟาดเลยนี่
อันนี้ยังไม่ใช่หน้าฝนนะครับน้ำยังไม่
บ่แล้วใส่ไฟบุญมา
บ่ใส่ฟาดไปนี่มึงก็ไล่มันไปพุ่นเลย
มาเป็นน้ำขังน้ำ
โอ้ยตีทันงูนี่นี่เนี้ยใส่นี่มานี่
นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
บ่ตีงูตีงูทาง
ครับ ปลาก็อยู่แต่นี้
ใส่นี่ไปนั่น
มีปลาเล็กครับ
แล้วพาดมันนี่แล้วพาดไปนี่แค่นี้พอแล้ว
เอ้ามันสิพายหยังมันก็ติดแต่ตรงนี้
อุ้ยมันเกี่ยวบ้าวะปลามันต้องออกไปกินมองไกลนั่นบ่ล่ะปลาออกมาแต่หญ้า
เออ
ไปใส่หญ้ามันติดงู
บ่เร็วมึงเตรียมมา บ่ได้ใส่หยาไล่ป่ามันสิใส่นี้
นี่ปลามันก็อยู่นี่นี่แหละนี่เนี่ยนี่
นี่ละ
ใส่นี้ใส่นี้ลัดไปนี้
นี่นี่นี่หนองใหญ่นี่เลยสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียพุ่นไปพุ่นไม่มาพี่น้อง
มึงสิซิกแซกทำไมล่ะ
อืม
ก็ซิกแซกไว้ไง ก็ไปนะมันงูติดอีนี้มองหญ้าน้ำปลากินงูน่ะเสียเขาหมดนะ
เนี่ย มีฮอตจระเข้อืม
เนี่ยแนวหา
<laughs> นี่ใส่แค่นี้พอสองนี่นี่นี่น้ำเยอะๆตรงนี้น้ำเออ
ก็นั่นแหละแต่เราใส่ซิกแซกมาก่อนเราใส่เอาเอาหลายๆตอนไงหลายๆที่ให้มันจบจบเฟสไอ้จบไป
เออ อืม อืม จบเสร็จ
บ่บ่บ่มึงใส่โค้งไว้หั่นนะใส่โค้งไว้เอาโค้งโค้งมึงเดียวใส่โค้งไว้
กันเราซิกแซกกันโค้งไปนี่ทีนะ
เอาฝากกดไลค์ครับคลิปนี้ วางแผนกันวันอาทิตย์เจอกันใหม่ที่หนอง หนองเล็กๆแห่งนี้ครับหนองปากกาหนองปลาอะไรก็ไม่รู้ละ
เอาแล้วแล้วแล้ว
เอาให้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาไว้ที่ไม่อยากมาจำไม่ได้ที่นี่พี่น้อง